นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ AKK Racing นะครับ เราจะมาบอกวิธีการตั้งโซ่ราวลิ้นนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนใส่ตัวดันโซ่แต่งนะครับ ก็วิธีการตั้งนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นการแบบหมุนมือนะครับ ก็เราจะต้องสังเกตตัวโซ่นี่นะครับ ตอนนี้มันจะขยับได้ใช่ไหมครับ วิธีใช้ก็จะเหมือนของเดิมครับ คือเราก็หมุนมันลงมาให้ตึงนะครับ แล้วถามว่าตึงแค่ไหนถึงพอนะครับ ก็แค่ตึงนะครับ แต่อย่าอย่ากดลงไปมากนะครับ แค่ตึงแบบโซ่ไม่ขยับแล้วนะครับ นะ เพราะว่าถ้าเราขันมันตึงมากนะครับ มันจะกดโซ่ แล้วโซ่ราวลิ้นอาจจะขาดได้นะครับ เอาแค่พอดีนะครับ อย่างอันนี้ยังขยับได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตึงอีกนิดนึงนะครับ ขันลงมานะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าห้ามเบียดนะครับ ถ้าเบียดมากเดี๋ยวทำให้โซ่ขาดอ่าโอเค ขยับได้นิดเดียวละ โอเคครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ละ พอใช้ได้เสร็จเราก็ขันน็อตตัวเมียล็อกนะครับ ก็เป็นอันการตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าฮะ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ AKK Racing เรามีขายนะครับขอบคุณมากครับ